สวัสดีค่ะ นี่คือห้องครัวเก่าของยายค่ะ ตั้งแต่แฟนตายจากบ่มีปัญญาสร้างอีกแล้ว ไปทำงานกรุงเทพค่าเช่าก็แพง ค่ารถก็แพง ซ้ำมานำมาเป็นโควิดโคเวิดอีก เขาก็เลยงดค่าโอทีหยังก็ต้องได้ลาออกจากงาน ทีนี้ไปอยู่หลายปีบ้านก็เกือบเป็นบ้านร้าง ก็เลยกลับมาอยู่บ้านค่ะ ห้องครัวคือสภาพแบบนี้ค่ะบ่ได้อายค่ะ เรื่องจริงค่ะ มานี้มาอยู่บ้านก็อาจสิดีขึ้น แต่ยายก็นับวันแก่แล้วก็เลยหางานว่างทำ ก็เลยตั้งใจว่าสิค้าขายทำกับข้าวอาจสิดีขึ้นก็ได้ค่ะ ใดๆก็ได้ก็ขอให้ติดตามยายได้เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ยาย ยายจะได้มีชีวิตที่แบบว่า เออ สมบูรณ์แบบ คือสภาพแบบนี้ค่ะ คือบ่อายค่ะ ห้องครัวยังบ่แล้วค่ะ แฟนตายจากไปก็เลยบ่มีเงินสิสร้างต่อ มันก็ต้องสู้อีก ชีวิตแม่หม้ายมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ